กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยผมเอง AT cover นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวผลยางเกียร์สี่ใน map SKY Piece หรือเปล่า ชื่อนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวอ่านผิดปะวะ ไม่รู้อะแบบนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวผลยางเกียร์สี่นะครับ ผลยางเกียร์สี่หายังไงนะครับผมให้ทุกคนตามผมมาเลยนะครับผมอย่างแรกเลย ให้ทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสอนหาจะมาดูรูปร่างหน้าตาของผลเกียร์สี่นะครับ อ่ะ ผลเกียร์สี่ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้อ้าว อ่ะ ประมาณนี้แล้วกูกินไปด้วย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลเกียร์สี่พอเรากินปุ๊บเราก็จะได้ผลยางเกียร์สี่มาก่อนเกียร์ก่อนที่เราจะมาสอนหาเรามารีวิว skill ก่อนครับผมนะ มาเรามารีวิว skill ก่อนนะครับ skill Z เป็นการ ต่อยออกไปแล้วก็เหมือนเป็นการใช้ หมัดยืดอะ เป็นการไม่รู้ว่าเป็นแบบ เป็นการต่อยออกไปแล้วก็มือก็จะยืดแล้วก็ <laughs> ลงกูจะอธิบายยังไงดีวะ ก็ประมาณเนี้ย นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับโอเคต่อไปก็ skill X นะครับผม เป็นการปล่อยหมัดปืนปืนหมัด นี่ไม่ได้ดูวันพีชนานด้วยมันชื่อว่าอะไรคิงคองเหรอ คิงคองกันเหรอ เหมือนเป็นการปล่อยคิงคองกันออกไปนะ เคเราเป็น skill C นะ เป็นการปล่อยตัวรัวนะครับผมโอเคประมาณนี้โอเค ก่อนที่จะงั้นเดี๋ยวเราจะไปสอนหากันเลยนะครับผมนะ สมมุติเราอยู่ที่เกาะแรกนะครับผมให้ทุกคนมาตรงนี้นะให้ทุกคนตามมานะ ตามไปเลยนะครับผม คนมาตรงเกาะหิมะก่อนนะครับ พอเราถึงเกาะหิมะเราจะเจอเกาะที่อยู่ตรงหน้านะให้เราไปเลยนะครับเนี่ยครับเกาะตรงนี้เลยนะครับ มานะจุดนี้เลยนะ และทุกคนลงมาตรงนี้นะแล้วทุกคนจะเข้าไปตรงนี้เราจะเจอกับที่ Random Fruit อยู่นะครับผม Random Fruit ให้เรากดไปแล้วกดเย็ด การใช้สุ่มผลเนี่ยใช้เงินประมาณ 250,000 เบลีนะครับให้ทุกคนหามาให้ได้นะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ ผมสุ่มครั้งเดียวก็ได้นะเห็นไหม มันเป็นระดับ mythic นะครับผมสำหรับผลโกมุโกมุโนนี่ เขียนมานี่นะผมสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรอีกในแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างนะครับผมก็คือ ผมเจอ เม้นหนึ่งนะเขาบอกว่าให้ผมเล่นแบบนี้ก็ลองมาเล่นนะก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ ก็เป็น map กาวที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมมีอีเวนต์ด้วยนะครับผมนะอีเวนต์อะประมาณนี้โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับผม bye bye กดติดตามให้กูด้วยคนที่กดติดตามคลิปนี้ แล้วกดไลค์ไอ้เหี้ยไม่ควร